โอเคนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกสคริปต์นะฮะเป็นสคริปต์ของแมว Blox Fruits นะครับก็เป็นสคริปต์ของเหมือนอันเดียวกันเลยนะครับกับค่าย King Legacy นะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นของ Blox Fruits นะครับก็ย้ำนะฮะอย่าเอาสคริปต์นี้ไปเล่นใน King Legacy นะครับเพราะว่า มันไม่ใช่อันเดียวกันเนาะมันเล่นไม่ได้นะครับ ทำไมผมกระตุกวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมขอปรับภาพกันเลยครับ ไป โอเคนะฮะก็จะไปดูสคริปต์นะฮะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก็อีกอย่างนะครับก็คือกิจกรรมนะครับที่แจกตัวละคร All Star นะครับย้ายเป็นวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าไม่มีคน on นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับแจกตัวละครผมไม่ได้แจกโจฮิโร่นะครับเพราะว่า คนติดตามในช่องพี่ชายผมไม่ถึง100นะถ้าถึง100ผมจะแจกโจฮิโร่นะครับ น้องก็อย่าลืมไปเข้าร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวขึ้นหน้าปกคลิปให้แล้วกันนะครับคลิปที่ผมแบบ เงื่อนไขในการทำกติกานะครับผมก็คือไปติดตามช่องพี่ชายผมเนาะแล้วก็แคปภาพนะตอนที่ติดตามแล้วก็ตอนที่ดูนะครับแล้วก็ไปที่ห้องกิจกรรมเนาะโอเค ก็ให้ทุกคนไปดูเอาแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นภาพหน้าปกคลิปไว้ให้เลยนะฮะก็ประมาณนี้แหละนะครับ มาเดี๋ยวผมจะมาแจกสคริปต์เลยนะฮะ เดี๋ยวมันจะนานเกินโอเคกดวางนะครับสคริปต์ก็สามารถไปเอาได้ที่ ใน Discord นะครับหรือว่าด้านล่างคลิปเนาะแนะนำให้ไปเอาใน Discord มากกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาแจกเลย สคริปต์นะฮะก็อันนี้ก็จะมีแค่ อัพวิลลี่ฟุตนะฮะแล้วก็ล่าค่าหัวนะครับส่วนล่าค่าหัวเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราจะมาฟาร์มนะฮะ ฟาร์มเนี่ยเหมือนจะไม่รวมมอนนะฮะตีทีละตัวนะ ผมเลือกเป็นดาบแล้วกันนะครับโอเคนะครับแล้วก็กดฟาร์มรีเวอร์ไปเลยแล้วก็ปิดอยู่ไว้แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับโอ้ไม่รู้ฟาร์มไว้หรือเปล่านะเดี๋ยวตีรวมมอนนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ฟาร์มไวอยู่นะเหมือนไก่ตันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอฟังเสียงตีก่อนนะครับว่ามีเสียงตีหรือเปล่าเดี๋ยวรอมอนเกิดนะครับ น่าจะดังแหละ นะตีรวมมอนด้วยว้าวน่าสนใจ ตรงนู้นมันรวมให้นะแต่ทำไมมันไม่ไปตีอันนี้ผมไม่เข้าใจเลย เดี๋ยวจะรอมอนตรงนี้เกิดเลย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ โอเคฟาร์มประมาณนี้ ไม่มีเสียงนะครับไม่มีเสียงตีเลย เนี่ยผมเปิดแล้วไม่มีเสียงตีเลยนะครับ
อืมอืมนั่นแน่
โอ้รับ quest ไวมาก
แน่
แล้วไม่มีเสียงตุงเสียงตีเลย
ต้อง
เนี่ยเห็นไหม ตอนแรกๆเหมือนจะ
นี่
ตีรวมมอนนะครับ
คือตุ๊กแกก็เป็นหมุนไปเป็นทางที่เลย ออกมา
ฟาร์มไวเกินแต่ว่ามัน ตีตัวเดียวตอนแรกๆตีลงมอนนะครับโอเค ปิดไว้ก่อนนะครับ
ทำนี่
ฟาร์มไวมาก เราเดินข้างๆแล้วก็ตีมันก็ตาย เห็นไหม โอเคนะครับ ก็สคริปต์อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอแคปภาพก่อน มันอยู่ไอเหมือนใน King Legacy เลยนะเดี๋ยวผมจะมาลองใช้ auto farm ดูนะถ้า auto farm ดีละค่าหัว ปึ๊บผมเป็นคนนี้นะ
กระตุ้น
แล้วก็แอมบอทนะฮะ
เฮ้ย
แล้วก็
ไม่โทษจะเคลียร์
ไปเลย อู้ไวมาก
ไม่ให้โทษ
โอ้ บินโคตรไว เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เฮ้ยไวเกินป่ะวะ <laughs> มึงดูเส้นดาบดิ <laughs> มาในเวลาตายของเจ้าแล้วพ่อหนุ่ม เนี่ยผม PVP เขาอยู่ เหมือน skill จะล็อก auto ด้วยจริงด้วย ตายนะครับก็ตายแล้ว ไอ้ skill ดาบ auto หรือเปล่าเมื่อกี้ผมมองไม่ทันนะครับก็โอเคก็ไปใช้ทูเอานะฮะทุกคน เดี๋ยวผมเอาไว้แค่นี้แหละนะครับ นะกดรีตัว มัน warp ไวมากนะครับ โอเคนะฮะก็สคริปต์นี้ก็น่าจะเหมาะกับมือใหม่แหละนะก็อย่าลืมไปใช้กันด้วยนะฮะเดี๋ยวผมไปเอาไว้ด้านล่างคลิปนะฮะหรือว่าเข้าไปเอาใน Discord ก็ได้เนาะก็คลิปนี้บ๊ายบายฮะมีแค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวผมอาจจะมาแจก King Legacy ก็ได้นะเพราะว่ามีคนคอมเมนต์มาเนาะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้แล้วก่อนนะฮะอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับสคริปต์นี้นะครับ ไม่รู้ว่าของค่ายอะไรเนาะเพราะผมไม่ได้ไปอ่านชื่อมาด้วย โอเค